สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็เจอกับลุงเนียงอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ลุงเนียงก็ได้นำสูตรหน่วยบน ชนสองสูตรนะครับ เอามาฝากท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมนั้นได้รับไปพิจารณาดูนะครับ เอาละครับก่อนอื่นตามธรรมเนียมเราก็มาดูคำเตือนก่อนเช่นเคยนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับ เอาละครับทีนี้เราก็มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ หน่วยบนชนสองสูตร มาดูสูตรที่หนึ่งคำนวณยังไงสูตรที่สองคำนวณยังไง อ่ะลุงเนียงจะคำนวณให้ดูนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับใช้ หลักหมื่นหนึ่งครั้งบวกหลักพันสองครั้งแล้วก็บวกหกคงที่นะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นั้น ให้เอาผลลัพธ์มาบวกสองนะครับ สูตรที่สอง ใช้หลักพันหนึ่งครั้ง บวก หลักหน่วยล่างสองครั้งแล้วก็บวกหกคงที่นะครับ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นั้นให้เอาผลลัพธ์มา บวกหนึ่ง และก็บวกสองนะครับ อ่ะมาคำนวณกันเลยนะครับศูนย์ หนึ่งได้ศูนย์ เจ็ด สอง สิบสี่ได้สี่ ศูนย์ไม่ต้องบวกสี่บวกหกก็เป็นสิบก็ได้ศูนย์นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง ต่อมาสูตรที่สอง เจ็ด สาม สองเป็นหกได้หก เจ็ดบวกหกเป็นสิบสาม สิบสามบวกหกเป็นสิบเก้านะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเก้า เก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์ ศูนย์บวกสองก็ได้สองนะครับ ทั้งสองสูตรชนกันที่ เลขศูนย์และก็เลขสองนะครับสองตัว ต่อมา สามตัวบนที่ออกก็คือเจ็ดศูนย์ศูนย์นะครับหลักหน่วยก็คือศูนย์ ก็เข้าที่เลขศูนย์นะครับ ปากกาและหมึกจางจะหมดแล้วเดี๋ยวดูก่อน ขอปากกาเปลี่ยนปากกานิดนึง อ่ะต่อเลย งวดต่อมานะครับห้า หนึ่งได้ห้า แปด สอง สิบหกก็ได้หก ห้าบวกหก เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหกเป็นสิบเจ็ดนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเจ็ด เจ็ดบวกสองก็ได้เก้านะครับ ต่อมาสูตรที่สอง แปด หนึ่งได้แปด หนึ่ง สองได้สอง แปดบวกสองก็เป็นสิบ สิบบวกหกก็เป็นสิบหกนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือหก หกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกสองก็ได้เก้านะครับทั้งสองสูตรชนกันที่ เลขเจ็ดและก็เลขเก้านะครับสองตัว ต่อมาสามตัวบนที่ออกก็คือสาม เจ็ด เจ็ดนะครับหลักหน่วยก็คือเจ็ด ก็เข้าที่เลขเจ็ดนะครับ งวดต่อมานะครับ งวดต่อมา ห้า หนึ่งได้ห้า เจ็ด สอง สิบสี่ได้สี่ ห้าบวกสี่ก็เป็นเก้า ขออภัยนะครับเขียนผิดนะครับ ตัวนี้คือ แปด สี่ เจ็ดนะครับ แปด สี่ เจ็ดนะครับไม่ใช่ห้านะครับ แปด สี่ เจ็ดนะครับ เพราะฉะนั้น ก็จะได้สี่ อันนี้ก็ได้สี่ สี่บวกสี่ก็เป็นแปดนะครับแปดบวกหกก็เป็นสิบสี่นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือสี่ สี่บวกสองก็ได้หกนะครับ ต่อมาสูตรที่สอง เจ็ด หนึ่งได้เจ็ด ศูนย์ สองได้ศูนย์ เจ็ดบวกหกนะครับศูนย์ไม่ต้องบวกเจ็ดบวกหกก็เป็นสิบสาม ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือสาม สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกสองก็ได้หก ทั้งสองสูตรชนกันที่ เลขสี่และก็เลขหกนะครับ ต่อมาสามตัวบนที่ออกก็คือแปด เก้า สี่นะครับหลักหน่วยก็คือสี่ ก็เข้าที่เลขสี่นะครับ งวดต่อมานะครับ งวดต่อมา หนึ่ง หนึ่งได้หนึ่ง แปด สอง สิบหกก็ได้หก หนึ่งบวกหกก็เป็นเจ็ด เจ็ดบวกหกก็เป็นสิบสามนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือสาม สาม บวกสองก็ได้ห้า งวดต่อมา ต่อมาสูตรที่สอง แปด หนึ่งได้แปด สี่ สองเป็นแปด แปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกบวกหกเป็นยี่สิบสอง ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือสอง สองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกสองก็ได้ห้า ทั้งสองสูตรชนกันที่เลขสามแล้วก็เลขห้านะครับสองตัว ต่อมาสามตัวบนที่ออกก็คือ ห้า หก สามนะครับหลักหน่วยก็คือสาม ก็เข้าที่เลขสาม งวดต่อมานะครับสูตรที่หนึ่ง ห้า หนึ่งได้ห้า เจ็ด สอง สิบสี่ได้สี่ ห้าบวกสี่ก็เป็นเก้า เก้าบวกหกก็เป็นสิบห้านะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือห้า ห้าบวกสองก็ได้เจ็ด ต่อมาสูตรที่สอง เจ็ด หนึ่งได้เจ็ด สอง สองก็ได้สี่ เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ด บวกหกก็เป็นสิบเจ็ดนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด แปดบวกสองก็ได้ศูนย์นะครับ ทั้งสองสูตรชนกันที่ เลขเจ็ดตัวเดียวนะครับ ต่อมาสามตัวบนที่ออกก็คือหก แปด เจ็ดนะครับหลักหน่วยก็คือเจ็ด อ่ะมาดู งวดนี้กันนะครับงวดนี้เป็นงวดประจำวันที่ สิบหก เดือนเมษายน สองห้า หกแปดนะครับ หกหนึ่ง ได้หก เก้าสองสิบแปดได้แปดนะครับหกบวกแปดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกหกเป็นยี่สิบนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สองนะครับต่อมาสูตรที่สอง เก้า หนึ่งได้เก้า หก สอง สิบสองได้สอง เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหกเป็นสิบเจ็ดนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด แปดบวกสองก็ได้ศูนย์ ทั้งสองสูตรชนกันที่ เลขศูนย์ตัวเดียวนะครับ ศูนย์ท่านผู้ชมเห็นแล้วมีความคิดเห็นยังไงนะครับชอบหรือไม่ชอบ ก็พิจารณาดูนะครับถ้าชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ ก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับหลักหน่วยสองสูตรงวดนี้สองสูตรชนกันที่เลขศูนย์ตัวเดียวนะครับ ก็เลขศูนย์ตัวเดียว ก็ ชอบก็จัดไปขัดก็ผ่านก่อนนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ลุงเนียงก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเท่านี้นะครับก็ขอท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีตังใช้นะครับสำหรับลุงเนียงเองก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ